ผม Knk Gamer แล้ววันนี้ผมจะมาเล่น กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับตอนนี้ผม Knk Gamer แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับ แบบ กล้วยนั่นเองครับมา <coughs> ตอนนี้เราจะมา เราผู้เล่นคนอื่นก่อนนะมา เรามาดูกัน อ้าวได้เล่นเกมแล้วท่านผู้ชมไป เริ่มมาเราเจอกล้วยเลยท่านผู้ชมหนีดิรออะไรเอาหนี ไม่ทันท่านผู้ชม ท่านผู้ชมผมหนีไม่ทัน จะตายแล้ว โอ้ท่านผู้ชมผมหนีไม่ทัน <coughs> มา เดี๋ยวเรามาดูคนอื่นกันนะ มาดูกล้วยกัน เดี๋ยวผมขอตัดคลิปนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวถ้าเริ่มเกมแล้วเดี๋ยวผมจะ มานะโอเค มาท่านผู้ชมอันนี้ก็เกมจบแล้วนะครับ มา เดี๋ยวเราจะมา เสร็จแล้วก็เราก็จะเริ่มเกมนะครับมา รอเวลาก่อนโอเคนี่ไงใกล้แล้ว15 14 13ไป โอเคใกล้แล้วมา ไปโหวตกันว่าด่านไหนผมเอาด่านนี้นะอย่างนั้นเนี่ย ผมเอาด่านนี้ อ๋อเขาไม่เอาด่านนี้ท่านผู้ชมเอากล้วยสองคนครับ กล้วยสองคน ไม่รู้ว่าจะได้เป็นกล้วยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม มา <coughs> มา มันได้เป็นกล้วยครับท่านผู้ชม เราไปทำเค้กกัน เจอเค้กท่านผู้ชม เราต้องเอาเค้กไปวาง อุ้ยเริ่มมาก็อยู่ใกล้เลย แอบ เริ่มมา ผมเลยท่านผู้ชม รอมันไปก่อน ยังแดงอยู่เลยท่านผู้ชมถ้าเกิดว่า เราใช้กระบอกสีอะไรแล้วมันเป็นสี เข้มๆมาท่านผู้ชมแสดงว่ากล้วยมาแต่ถ้ามันเป็นสีขาวแล้วแสดงว่ากล้วยไปแล้ว ถ้าเป็นสีอ่อนๆคือกล้วยมัน เริ่มไปนิดนึงอ่ะ อันนี้ใกล้แล้วมันเริ่มใกล้แบบเอ้ามันแดงอยู่แล้วท่านผู้ชมกล้วยมีสองคนเองท่านผู้ชมเนี่ย กล้วยมันจะอยู่แถวเนี้ยนี่ไงสองอันเนี้ย เนาะเฮ้ยแต่กล้วยมันไปนานเนี่ย แต่ผมขี้เกียจรอแล้ว อันนี้กล้วยปลอมนะ เอ้ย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 กล้วยอยู่ตรงนู้นท่านผู้ชม เห็นไหมเห็นไหม กล้วยอยู่ตรงนู้น ผมว่าอยู่ทำไมมันอุ้ยมันสั่นแล้ว ต้องรีบแอบ เออนี่ไงท่านผู้ชมมันอยู่ตรงนี้เห็นไหม โอ้ยสั่นมากเลย ทำสั่นยังว่ากล้วยอยู่ชิดเรามากเลยเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม ตรงกำแพงเนี้ยเนี่ย มันอยู่ใกล้เรามากตอนเนี้ย ทำไมไม่ไปนะท่านผู้ชมโอ้ยโอ้ยมันมาแล้วหนีท่านผู้ชมหนี อุ้ย เอาก้มไม่ทัน เอาหัวใจผมเอา โอ้ โดนเลย <coughs> เพราะจับผมมันแหลกอ่ะท่านผู้ชม แหลกมาก ตัวคนอื่นนะ รถกล้วยกินแล้วครับ มาเจอ เหลือหนึ่งคน เกมจบไวมากเลยท่านผู้ชม เขาอยู่ในห้องอะไรก็ไม่รู้ เอากล้วย ยืนเฉย เอากิน ตอนนี้มีโล่ขึ้นนะครับ กินโอ้เหลือหัวใจเดียวท่านผู้ชม เขาเหลือหัวใจเดียวแล้วผู้หญิงคนนี้ ครับ เขาโดนกล้วยกินกล้วยชนะครับท่านผู้ชมสรุป กล้วยชนะ ผมก็ได้เงิน10 บาทไม่รู้จะซื้ออะไร เนี่ยผมมี600นะ กินกระเป๋าที่ผมใช้อยู่คืออันนี้นี่เอง ไม่มีใครออกได้แล้วผมก็ ตายคนแรกด้วยโอ้โห แต่ต่อไปไม่รู้ผมจะได้เป็นกล้วยหรือเปล่า นะ ผมว่าถึง เลือกกล้วย2คนก็ไม่มีทางได้เป็นนะ ขนาดเกม Among Us เรียกฆาตกร3คนยังไม่มีทางได้เป็นเลย อันนี้2คนยังไม่ได้เป็นก็ขนาดไหนเนี่ย โอ้โหเอา กล้วย1คนคนเดียวอ้าว โอเคท่านผู้ชม มา ผมมาได้เป็นกล้วยท่านผู้ชม โถ กล้วยมันจะเกิดข้างบนนะ เมื่อกี้มันก็เกิดข้างบนนะแต่ผมต้องแอบก่อน เผื่อมันเกิดมามันเกิดตรงใกล้เราพอดีนี่มันอยู่ข้างบน ขึ้นสีแดง เนี่ยมันแดงแล้ว อุ้ยมันแดงแจ๋เลยท่านผู้ชม เอาขาวแล้วไปกัน ขาวแล้วอ้าวมันแดงอีกแล้วมันแดงอีกแล้ว อ๋อขาวมันจะขาวหรือมันจะแดงแน่ กล้วยอาจจะอยู่ข้างล่างไง มา เค้กแล้วก็หมุนด้วย ต้องหมุนนะท่านผู้ชม เป็น quest นั่นเอง อุ้ยมันแดงแล้ว แล้วผมจะแอบตรงไหน มาจากนี้แหละ ย่อด้วยนะท่านผู้ชมเพราะว่ามีรู ย่อด้วย มันแดงมากเลยท่านผู้ชม โอ้โห แดงแดงเข้าไป คือกล้วยมันจะอยู่แบบนานมากนะ มันยังแดงอยู่เลย ร้อน กล้วยไม่สามารถมุดท่อได้นะท่านผู้ชมด่านเนี่ย ซึ่งผม อันนี้ หนีดิรออะไร โอ้ยโดนกิน วิ่งไป ทำเคส โอเค เสร็จแล้วหนึ่งเคสไปมาเค้ก ไป ด้วยไง มันไม่ลงไปเพื่อนอย่าล่อมันมา อย่าล่อมันมาเพื่อน มาหมุนเน้นต่อ หมุน โอ้ยเอาโหย ลงข้างล่างดีท่านผู้ชมอุ้ย เฉียวเลย อุ้ยหมุน เกือบตายเลยโอ้โห เกือบตายแล้ว เหลือ2คน หมุนจนกว่าจะเป็นสีเขียว โอเคเป็นสีเขียวแล้ว เป็นสีเขียว โอเค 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 ครับ ได้เลย quest เสร็จไปแค่1 quest เอง ท่านผู้ชม เกมนี้ส่วนใหญ่คนได้มาเป็นกันเยอะเลย อุ้ยอุ้ย ตายตาย ตายแน่ โอ้โห หัวใจเหลือหัวใจเดียวท่านผู้ชม quest ก็เสร็จไปแค่1 quest โอ้โห โอ้ยสัตว์มาแล้วมาแล้วแดงแล้ว เอาขาวแล้วปะ อ๋อโอ้ย เอากล้วยไม่เห็นเอากล้วยเห็นแล้วกล้วยเห็นแล้ว หนี อุ้ย โอ้โหโอ้ยกล้วยโอ้โห มา2 รุม 1ใครจะไปชนะครับทุกผู้ชมโอ้โห แต่สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเท่านี้ก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย